โอเคครับมาคุยหลังเกม คู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่านะเล่นในบ้านลิเวอร์พูล วันนี้ลิเวอร์พูลเล่นมามาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับกองไอโกก็จะเป็นอลิสซงเบเกอร์แล้วก็ กองหลังสี่ตัวก็จะเป็น เทรนต์ มาติปโกเมสแล้วก็แอนดี้โรบินสันนะแล้วก็กองกลางสามตัวก็จะเป็น แม็กลิสเตอร์มาเล่นเบอร์หกแล้วก็โจไอ้อะเคอร์ติสโจนมาเล่นเบอร์เบอร์แปดกับไอ้โซบาสไลก็หน้าสามตัวก็จะเป็นซาร่านูนเยสแล้วก็ หรือดีอาร์เนาะก็คือตามคาดตาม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 ที่เราคาดไว้ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ แอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าก็มาใน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกัน ก็มาร์ติเนส ไอ้แล้วก็แคทแฮ แคทแล้วก็ใครกันคอนซ่า เดียโก้ปอตอเรสแล้วก็ลูกาดิวแล้วก็กองกลางสองตัวกามาร่ากับหลุยแล้วก็จะมีสามตัวก็สามตัวบนก็จะเป็นใคร เป็นแม็กกิน แม็กกินแล้วก็ เดียบี้ ไอ้อีกตัวนึงใครนะ ที่เจ็บก่อนที่ว่า อีกตัวนึงใครใครใครอ่ะ อ่าลืมชื่ออะไรแล้วก็หน้าเป้าเลยโอลิวัตกินนะ ก็ เริ่มเกมมาลิเวอร์พูลก็ครองเกมได้หมดแหละลิเวอร์พูลครองเกมได้หมดเลย ทำแล้วก็ได้ประตูไว้ด้วยได้ประตูได้ประตูจากโซบอสไลน์ถือว่าโอเคเลยนะครับก็คือเล่นได้ เล่นได้เข้าขากันยิงแถวสองได้ก็คือตอนนี้เขาทีมอื่นน่าจะเริ่มกลัวลิเวอร์พูลในแถวสองแล้วแหละ แต่ลองสังเกตดูนะ พอฟันได้ไม่ลงปุ๊บเนี่ยลูกลูกตั้งเตะนี่ไม่ได้เลยแปลกมากเลย อ่าเออได้ลูกตั้งเตะได้อยู่ได้จาก ได้ลูกแรกจากโซบอสไลน์ลูกสองมาจากนุนเยสเนาะนุนเยสหม่งชงไปให้ซาร่าเสาสองนะเออโอเค ได้อยู่ แต่พอหันกลับมาตอนโดนโดนโดนแอสตันวิลล่ามายิงนะมาเตะมุมอ่ะ งงมากว่าทำไมแอสตันวิลล่าหม่งได้ตลอดเลย คือแอสตันวิลล่าขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้หม่งขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้หม่ง แปลกใจมากเลยว่าทำไมอ่ะแค่ฟันไดไม่อยู่คนเดียวทำไมลูกลูกกลางอากาศนี่แบบรับมือไม่ค่อยได้นะ ก็เลยว่าเออเออก็ดีว่าที่ว่ายังพอแบบยังแบบเขายังหมุ่งเบานะครับก็เลยเข้าซองเล็กซองได้ แล้วรู้สึกไหมแฟนแฟนลิเวอร์พูลจะรู้สึกเหมือนกันเหมือนกับผมไหมว่า กองหลังเราไม่นิ่งจริง คือโจโกเมส กับไอ้มาติปโจมาติปนี่ลนมากนะแปลกมากเลยลนจังเลยเนี่ยลนจนเรารู้สึกกลัว ผมดูผมไม่ได้กลัวที่ว่าแอสตันวิลล่าจะบุกนะครับผมกลัว กองหลังเราจะเล่นเสียเอง เนี่ยวันนี้เทนก็เทนก็ได้จ่ายเสียลูกนึงด้วยจ่ายคืนกลับหลังให้อลิซงเบาไปด้วยดีอลิซงออกมาเตะออกได้นะเกือบแล้วนิดเดียว อย่างที่บอกดูไปดูมาผมไม่ได้กลัวแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าคุกคามไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยผมกลัวกองหลังตัวเองเนี่ยในการส่งพลาดหรือในการทำลูกพลาดเพื่อให้เขาได้เข้าไปยิงเนี่ยเห็นลูกที่โจโกเมสเสียไหมครับลูกนั้นเนี่ย แปลกมากว่าทำไมก็คือดักได้แล้วแล้วทำไมยัง ยังต้องทำอย่างนั้นให้แบบหยุดลูกเฉยๆให้เขามาเอาไปเล่นต่อได้ทำไมไม่ดักดักได้ไม่ไม่จิ้มคืนอาริซงหรือว่าเขี่ยมาให้ทางโจไอทางโจเอลมาติปนะ ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเล่นอย่างนั้นถึงคิดเล่นอย่างนั้น แต่ว่าเกมรุกนี่ถือว่าเล่นดีครับแต่ว่าโนเยส จะโอกาสเปลืองอีกแล้ว เหมือน คือลูกนั้นลูกลูกลูกที่ซาร่าจ่ายให้ไม่น่าชนเสานะถึงแม้จะได้ประตูนะแต่ไม่น่าชนเสามันต้องเข้าต้องหายไปเลยครับ ระยะใกล้มากใกล้กว่าวันที่เจอนิวคาสเซิลด้วยเสียดายมากเลย น่าจะมีสกอร์สักหนึ่งลูกจะดีใจมากที่นูเยสยิงได้นะ แต่นูเยสไม่ไม่น่ายิงไม่ได้เลยครับ จะได้จะได้ ก็ลูกลูกเกมถือว่าดีครับก็คือชนะสบายแอสตันวิลล่าไม่มีอะไรแบบมาทำให้เรารู้สึกว่าจะคุกคามเราได้บ้างถึงแม้จะมีโอกาสโฉบเข้ามายิง บ้าง แต่ว่าก็ ก็กองหลังชุดนี้ยังพอรับมือได้ยังพอปกป้องได้ <laughs> ดูอย่างดูควันซ่าลงมาควันซ่าก็เล่นดีครับก็คือเล่นประคองประคองตัวไปคือไม่ไม่เล่นหวือหวาอะไร มีลูกไหนที่เล่นดีมีลูกอ่าอีกคนนึง โซบอสไลน์กับแม็กซิสเตอร์นี่ผมไม่ชมละเพราะมันนี่เขาเก่งอยู่แล้วแต่อีกคนที่ผมชอบที่ลงมาแล้วชอบคือ อ่า ฮาวิเอเลียตฮาวิเอเลียตลงมานี่ขับเคลื่อนแดนกลางคือในการวิ่งปิดช่องในการวิ่ง วิ่งไล่บอลดีมากนะครับถึงแม้ถึงแม้ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรถึงแม้จะว่าไม่มีไม่ค่อยได้บอลหรือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแบบมีความสำคัญเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ว่าคือความสำคัญสำคัญมากนะในการวิ่งบีบวิ่งไล่วิ่งตอดวิ่งทำลายจังหวะถือว่าโอเคเลยชอบครับผม แต่แล้วก็อีกคนนึงที่ อีกคนนึง โจน โจนก็ยังไม่มีอะไรโจนก็ยังไม่มีอะไรเซอร์ทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้นะว่ายังเล่นปกติยังเล่นแบบพื้นๆอยู่ แล้วก็การเข้าใจเกมระหว่างหลุยส์ดีอาร์ตกับ แอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยผมรู้สึกว่าทั้งสองคนนี้มันยังไม่คลิกกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังแบบไม่รู้จังหวะกันสักเท่าไหร่เลยโรเบิร์ตสันจ่ายดีอาร์ตไม่วิ่งลูกออกเฉยเลยก็เลยว่าทำไม ถึงเป็นอย่างนั้น ทั้งๆที่เล่นด้วยกันมาตั้งปีนี้ปีกว่าๆนะน่าจะเข้าใจ น่าจะเข้าใจกันมากกว่านี้แล้วแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเออมันก็ไม่ส่งผลเสียต่อเกมก็ยังพอประคองไปได้ วันนี้ลิเวอร์พูลกองกลางเรานี่บีบจนแบบแอสตันวิลล่ากองกลางสู้ไม่ได้นะครับ ทั้งทั้งอะไรกามาร่ากับไอดักลาสบุยสู้ไม่ ปั้นเกมไม่ได้เลยแล้วกัน จะลิเวอร์พูล press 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 เข้าไปทำอะไรไม่ต้องเตะยาวออกมาอย่างเดียว ก็ถือว่าวันนี้เล่นดีมากครับ ทุกคนช่วยกันไล่ช่วยกันบี้ช่วยกันปิดทางให้ เพื่อป้องกันการโดน การโดน โต้กลับทางฝั่งเทนต์นะเพราะว่าฝั่งเพราะ เขาจะรู้เขาก็จะขึ้นทางซ้ายทางซ้ายเยอะ แต่วันนี้คือดีคือ อ่าโมซาลาห์ไปกดลูก้าดิวแล้วลูก้าดิวไม่กล้าขึ้นเท่าไหร่ ทำให้ลิเวอร์พูล ไอ้ทางเทนต์ไม่ค่อยกล้าโดนโดนกดเท่าไหร่เนาะก็คือช่วยกันบีบช่วยกันปิดช่องทางได้ก็ถือว่า วันนี้ถึงแม้โจไอ้โจโกเมสจะเสียลูกนะแต่ว่าทุกอย่างก็น่าจะโอเคครับ ทั้งไอ้ทั้งโจเอลมาติปด้วยทุกคนเล่นดีครับผม ไม่มีข้อไม่มีข้อผิดพลาดอะไรให้เรารู้สึกกังวลใจมาก ถือว่าเล่นอยู่ในฟอร์ม มาตรฐานของของของตัวเองแล้วกัน ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากในบางในบางคนเนาะ วันนี้อาริโซก็ไม่มีงานให้หนักมากมายก็ เพราะแอสตันวิลล่าเขาทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ โอเค เราขึ้นมาเป็นอันดับเท่าไหร่ละเอาขึ้นมาเป็นอันดับสามแล้ว แข่งสี่นัดเราชนะสามเสมอหนึ่งเนาะก็ขึ้นมามีสิบแต้มอยู่อันดับสามแล้วรองจาก รองจากแมนซิตี้สเปอร์แล้วก็แล้วก็มาเป็นเรานะโอเคครับ สนุกมากครับ วันนี้ ก็ ไม่มีอะไรให้ต้องมาวิจารณ์มากเนาะนูเยสถึงแม้จะยิงไม่ได้แต่ก็มีส่วนในกับเกมเยอะ ก็ถือว่าผ่าน คนที่เริ่มเป็นห่วงคือถ้าหากว่า ถ้าหากว่ากองกลางสามตัวนั้นลงตัวแล้วเนี่ยโคดี้กัปโปเนี่ย จะ เริ่มยากแล้ว เพราะว่ากองหน้าตัวเป้าถ้าดูเกสยังเล่นอย่างเนี้ย กัปโปเริ่มลำบากแล้วเพราะว่า ด้วยตำแหน่งโดยตรงกัน แล้วก็ฝั่งซ้ายก็ดีอาร์ตน่าจะจองกับโจต้าน่าจะน่าจะได้อยู่ ก็ลองดูครับเหลือให้ก็กัปโปน่าจะน่าจะรู้ตัวแล้วก็คงน่าจะพัฒนาขึ้นก็น่าจะทำน่าจะเป็นตัวสอดแทรกได้อีก โอเค วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะดูคู่ต่อไปนะแล้วเราไปดูคู่ อาร์เซนอลเจอแมนยูแล้วกัน วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ